สวัสดีครับ วันนี้โค้ยหนึ่งแปดศูนย์กับภารกิจ หรือระบบกรองบ่อปลาคาร์ฟ หรือทิ้งนะครับเลิกเลี้ยง อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูบ่อกรองของลูกค้ากันบ่อปลา
มันมีตัวเบรกเกอร์ตัดตัดลงไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าถ้าจะเอาไฟต้องต้องตัดต้องปรับเบรกเกอร์ขึ้นลงไอ้เบรกเกอร์ตัวกลางตัวสวิตช์ตัวกลางตรงตรงกลาง
อ่าได้ครับเดี๋ยวไปย้ายไฟเอาไฟจุดอื่นดีกว่าว่าตู้จะรื้อออก
อ่าเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกองด้านหลังกัน
เดี๋ยวให้เขาถ่ายให้เสร็จก่อน
อันนี้ก็คือระบบกรองปกตินะครับอ่าบ่อกรอง ก็จะมี fixed bed moving bed ปะการังนู่นนี่นั่น ช่องปั๊มน้ำ แถมมีกรองนอกอีก แยกส่วน โอเค เราต้องขนออกทั้งหมดเนี่ย วันนี้นะครับเป็นวันอีกวันหนึ่งปกติเราจะเป็นผู้สร้าง แต่วันนี้เราจะมาเป็นผู้ปิดเกม ปิดเกมหมายถึง บ่อกองบ่อนี้ลูกค้าจะไม่เลี้ยงปลาแล้ว ผมพยายามหนุนใจลูกค้าแล้วนะครับว่า ให้กลับมาตั้งหลักอีกสักครั้งหนึ่ง แต่ด้วยที่ว่าบ่อมันต้องมีการดูแลนี่คือระบบกรองทั้งหมด วันนี้เราจะต้องถอดออกหรือออกทั้งหมด บ่อลึกมาก สองเมตรห้าสิบถึงสามเมตรได้ฮะ
น่าจะน่าน่าจะสามเมตรขึ้น
สามเมตร ขนาดทีมงานของผมมาเห็นปุ๊บยังมีความรู้สึกแบบคล้ายๆว่าสลดอ่ะคล้ายๆแบบรู้สึกแบบ เออทำไมถึงเลิกเลี้ยงอันนี้คือประเด็นนะของทีม ขนาดทีมยังรับรู้ถึงบรรยากาศตรงนี้ได้เลย
เนี่ยเอา
อันนี้เราอยู่ข้างบ้านหน้าบ้านนะครับ
เอาออก
ดูเส้นทางลำเลียงออกมาจากหน้าบ้านลำบากแน่เลย
เดี๋ยวนะเอาเชือกเอาเชือกที่
เดี๋ยวจะแหวกต้นไม้ออก
ที่ที่หลังรถอ่ะ เอาเชือกหลังรถอ่ะ มา
อ่าคันนี้ก่อนก็ได้ อ่า
ระวังก่อนระวังก่อนบอ
โหดูความใหญ่อันนี้ไม่ใช่สองร้อยลิตรนะครับมากกว่าสองร้อยลิตร มันก็คือถังกรองนอกนี่แหละแต่ว่าทางช่างที่เขาเข้ามาทำเขาก็ modify ฮะ ทำให้มันเป็นระบบกรอง โอ้ไปยังไงว่ามีสามถังเลยนะ ระวังขา อันนี้ใบที่สองนะครับ ที่เราถอดออกมา ถังที่เป็น Sand Filter นั้นหนักกว่าเดิมอีกหนักกว่านี้อีก อันนี้ใบที่สาม โอ้ย เอาละครับทุลักทุเลแล้วเดี๋ยวเราต้องทยอยทอยออกไป ช่วงหนึ่งก่อนรอบหนึ่งก่อน ไม่หมดแน่
นอนนอนความมา เอาเอาปากมาทางนี้เลย เลื่อนเลื่อนเลื่อนเข้าไปอีกเอาท่อนี้ลงเนี่ย เออ
อ่าโอเค ข้างในมันเป็นทรายนะหนักเดี๋ยวต้องระบายออกก่อนมีห้องน้ำด้วย
ชายต้องถอดสูบข้างบนนี่หรือเปล่า
อันนี้ไม่ไหวหนักเออเลื่อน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 ออกนี่เลย
เฮ้ยเอาเปลือกออกไป
บายพาสทางด่วน
อืม เออ
โอ้หนทาง
โอ้ย
ทุลักทุเล
โอ้ยชิบหายไอ้คนข้างล่าง
เฮ้ยออกมา
โอ้โหพวกมึงนี่แน่นอนจริง
สุดยอดจริงว่ะ
บอกให้ตื้น
อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ บ่อปลาลึกประมาณสามเมตรแต่ บ่อกรองเนี่ย ประมาณเมตรห้าสิบ นี่คือสะดือ คือบ่อกรองตื้นตื้นกับบ่อปลา
สะดือหูนิ้ว
เพราะฉะนั้นระยะในการกรองมันก็
อ๋อ
ทำให้ของเสียที่มันสะสมอะอยู่ในท่อสะดือเนี่ย มันมีสูงเนี่ย แล้วมันจะถูกดึงขึ้นมาเนี่ยจากผ่านปั๊มมาเนี่ย มันมาได้ไม่เคลียร์ไม่หมดเนี่ยฮะ เลยเป็นสาเหตุที่เวลาเลี้ยงแล้วปลาแบบป่วยง่าย เหลือใบสุดท้ายแล้ว
ใบใหญ่ที่สุดอะ
ใหญ่ที่สุดแล้ว
เอาไปเอาไป
เฮ้ยมากันได้ป่าวะเนี่ย นี่เส้นอันนี้เขาเรียกเส้นทางธรรมชาตินะเนี่ย ชำนาญกันเหลือเกิน
เฮ้ยหนักนะน่ะ เนี่ย
เดี๋ยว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 ช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวคนนึง
เอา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 นะข้างข้างบนปล่อยแล้วนะ
ไอ้ได้แล้ว
ไปเลย
จะวางก่อนไหม โอเค โอ้ย
เฮ้ย
งานรื้อก็ไม่ได้ใช่ว่าจะทำได้ง่ายหรือว่าทำได้เร็วนะ มันก็ต้องดูด้วยว่าท่ออันไหนเป็นอันไหน ไม่งั้นก็ไปตัดเอาท่อระบบของบ้านเขาออกมาด้วย อันนี้ไปกันใหญ่เลย อะไรนะ ถามว่าอะไรนะเมื่อกี้
เนี่ยเอาออกด้วยไหมเนี่ย ไม่ได้โล่งๆเอาเหรอ
เฮ้ยไอ้บ้านี่มันแอร์เขามันไม่ใช่ระบบกรอง
อ่า
อันนี้ก็รื้อจนหลอนละอย่านะมึง
สองที่แป๊บเดียว
เอาออกมา ออก
ทางนั้นทางนั้นน่ะเขาไว
ค่อยๆรื้อแกะไป โอเคปวกกินแล้ว
อืมอันนี้ แผ่นหนึ่ง
นี่คือไม้จีนเหรอ ไม้อะไรอะไม้จีนนั่น
หรือตู้ไฟก็เอาออกหมดแล้วนะครับ ลูกค้าไม่เอาแล้ว
ตู้ไฟออก อ๋อให้ให้เหมือนไม่มีไฟเลยดีป่ะ
ให้มันเหมือนไม่มีโครงสร้างของของความเป็นตู้ control อีกเลย เดี๋ยวเอาไปวางกองไว้ลูกค้าหน้าบ้านนั่นน่ะ
เอาอยู่ลงลงไป โอ้โห
อะไรเป็นอะไรมั่งดูดีๆนะเดี๋ยว อืม skimmer นี่หว่าสี่นิ้วที่มันเดินมา
ที่ว่าสายไฟแน่นมาเนี่ย
สายไหนเป็นสายไหนบ้างวะเนี่ย เมนมา
โอ้โหหกคูณสองเลย หกคูณสิบแล้วนะ
โหงานใหญ่เหมือนกันครับ
ตัดไฟตรงนี้ไหม
ใช่ครับก็ถ้าถ้าไปถอดจากตรงนู้นก็คือตัดไฟจากตรงนี้
ไม่แม้ว่าสายอยู่ก็ไม่มีไฟใช่ไหม
ครับ
ต้องตัดตรงเบรกเกอร์ไฟสนามออกใช่ไหม
ครับแต่ทีนี้ว่าไฟสนามเนี่ยจะไปพ่วงกับไฟพวกนี้หรือเปล่า
อ๋อ อ๋อผมพวกนี้ผมไม่เปิดเลย
ประตูรั้วไหม มันไม่เปิด
ตอนนี้เรากำลังไล่เช็คไฟตัดไฟออกจากระบบนะครับเพื่อไม่มีกระแสไฟฟ้ารั่วอยู่หลังจากที่เรารื้อแล้ว
ชั่วโมงนี้คือไม่เปิดเลย ถ้าเกิดถ้าเกิดตัดไฟออกจากระบบตรงนี้จริงๆแม้ว่าสายยังอยู่ถ้าปลอดภัยคือเราดึงเบรกเกอร์อันนั้นออกเลยใช่ไหม
ครับ
เอองั้น
คือละละออกจากเบเกอร์ครับ
เอองั้นเอาอันนั้นออกดีกว่าอย่างน้อยก็คือตรงนี้ไม่รู้จะดึงตรงไหนออกถูกไหม
ครับ ไปนี่ไปดูเอาครีมมันตัด ตัดเลย ดูดิ อะไรวะไม่รู้นี่
มันหลายสำนักอะ หลายสำนักเข้ามาทำ
โอ้ไม่รู้ไปไหนเลย
มันหลายหลายรอบอะนะว่าไหม
เดี๋ยวนะโอเคเดี๋ยวค่อย ดูไปอันนี้เราเมนออกแล้ว อ่ะโอเคปลอดภัยเพราะเราลงเบรกเกอร์ลูก circuit จากในบ้านละ อันนี้ก็ไม่มีไฟจ่ายมาตรงนี้ละ
เหลือตัวล่างตัวล่างมันต่อปลั๊กข้างใน ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเราก็เสียบปลั๊กตรงนั้นเลย
ส่วน อีกเยอะเลยนะครับ
เจอเขาต่อเปล่า
โอเคนี่เฉพาะตัวไม้ระแนงฝาบ่อนะครับ นี่ก็ร่วมตันได้นะพันกิโลไม่หนีเลยเพราะว่าหน้าเริ่มลอยแล้ว อันนี้เราขนไปแล้วรอบนึง
นะ
นี่รอบที่สอง
เราเก็บแล้วก็ถังเลย
เอาละครับฝนตกอีกแล้ว
รูปแล้วต้องได้เปิดท้ายวิ่ง ถ้าพี่เอาเธอไปนะ
ของยังเหลือเลยเคลียร์ไม่หมดเลยเนี่ย
เราต้องงอนะนะพี่ขาหักมัน
ถังใหญ่แค่นี้
นี่
ถังนี้ตั้งนี่ ไม่น่าเปิด
เอาแต่ว่า ไม่เป็นไร
ก็ใช่ไง
นี่เราไปลงตามหัวบอกใจเย็นๆปล่อยมัน
แล้วฝนหยุดแล้ว
ไอ้ตรงนี้แหละที่เหลือเลย
พ่อไว้ล่างนะ
ได้เสียบได้เสียบเลยเดี๋ยวไปเสียบคันนู้นด้วย
เอาถอยทางนู้นมา
เนี่ยมันทุกเต็มพิกัด รอบสุดท้ายต้องไปให้ได้เฮ้ยมีรถลูกบ้านมา
เฮ้ยเนี่ย เนี่ย
อ่ะอันนี้หลังจากที่เรารื้อของออกแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีปลาหรือไม่มีปลา เราก็ต้องล้างส่งงานให้ลูกค้าให้เรียบร้อย มาดูบันไดบันไดกี่ขั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดขั้นบันได
เอาแล้ว
โอ้
แล้วอะไรยังไงเนี่ย นี่จบโหลดลงไปอีกให้ตัวให้ตัว เจ๊เจ๊เจ๊ที่จบให้ตัว เดี๋ยวนะนะไปนู่นให้ตัวดินั่น คนก็น่ารักไม้กวาดก็น่ามอง นะ
เก็บกวาดนะครับย้ำอีกรอบนึงถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เข้ามาอีกต่อไปแล้วอาจจะไม่ได้เจอบ่อนี้อีกแล้วไม่มีปลาเราก็ต้องดูแลขั้นตอนสุดท้าย ในการเก็บล้าง ไม่แน่ครับอนาคตลูกค้าอาจจะเลี้ยงอีกก็ได้
ปลาอะไรที่ที่กินพวกพวก เฮ้ยเครื่องดูดนี่ดีไว้เรียนแบบ ท่อบนนี่ดีเลย
เก็บล้างละเอียดทุกเม็ด
นั่นหมายถึงไอ้ตรง ไอ้ตรงปะการังอ่ะ
โอเค ดูความสะอาดของกรองนะครับ ล้างส่งมอบปิดงานปิดบ่อ ทำหน้าที่จนถึงวันสุดท้าย โอเคอันนี้กำลังเก็บน้ำใสแล้วก็ยังเคลียร์ให้อ่า เอาให้สุดๆถึงแม้ว่าจะไม่ได้กลับเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับพวกเราจะได้มีกำลังใจในการทำงาน สำหรับ อี พี นี้โค้ดหนึ่งแปดศูนย์ลาไปก่อนพบกับ อี พี ต่อไปของเราได้ สวัสดีครับ ปกติเราจะเป็นผู้สร้าง แต่วันนี้เราจะมาเป็นผู้ปิดเกม ปิดเกมหมายถึง บ่อกองบ่อนี้ลูกค้าจะไม่เลี้ยงปลาแล้ว ผมพยายามหนุนใจลูกค้าแล้วนะครับว่า ให้กลับมาตั้งหลักอีกสักครั้งหนึ่ง แต่ด้วยที่ว่าบ่อมันต้องมีการดูแลนี่คือระบบกรองทั้งหมด วันนี้เราจะต้องถอดออกหรือออกทั้งหมด ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เข้ามาอีกต่อไปแล้วอาจจะไม่ได้เจอบ่อนี้อีกแล้วไม่มีปลาเราก็ต้องดูแลขั้นตอนสุดท้าย